สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาที่ว่าโน้ตบุ๊กของเราไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยากหรอกค่ะท่านผู้ชม โอเค อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เราจะเข้าไปแก้โน้ตบุ๊กของเรานะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเปิดโน้ตบุ๊กมาแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยรอสักพัก อย่าเพิ่งกดเข้าไปเชื่อมต่อเน็ตนะคะ อย่าเพิ่งไปเชื่อมต่อ Wi-Fi อย่าเพิ่งไปเชื่อมต่อนะคะ เพราะว่ามันจะยังไม่ขึ้นมาให้เราเห็น Wi-Fi นะ ทีนี้ ก็พอเรารอไปสักพักนะ ก็ให้เราเนี่ยปล่อย Wi-Fi จากมือถือของเราไปเลยค่ะ ปล่อย Hotspot ไปเลย โอเค ของน้ำปล่อยไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วทีนี้ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ตัวเชื่อม Wi-Fi กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็หานะคะ หา Hotspot Wi-Fi ของเราลองหาดู ลองหาดูนะคะท่านผู้ชมว่ามันมีไหม ขึ้นมาหรือยัง Wi-Fi ของเราเห็นไหมขึ้นมาหรือยังนะ ทำไมมันหาไม่เจอ อ้าว ทีนี้ถ้ามันหาไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดค้นหาอีกครั้งค่ะ เนี่ย กดตัวนี้นะ คลิกไปปุ๊บ โอเค แล้วก็ลองเลื่อนหาดู เลื่อนหาดูนะคะว่ามันมาไหม ตอนนี้ของน้ำยังหาไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ยังไม่เจอ โอเค ถ้ายังไม่เจออีก กดกากบาทออกเลยค่ะ กดออกเลย และให้เราเนี่ยปิด Wi-Fi ปิด Hotspot ของเราก่อน ปิดในมือถือนะคะ ปิดก่อนเลย ปิดแล้วเปิดใหม่นะคะท่านผู้ชม ของน้ำปิดแล้วเปิดใหม่ จากนั้นลองมาค้นหาอีกทีค่ะ ลองเข้ามาดู Wi-Fi อีกที ลองมาหาอีกที อ้าว ขึ้นแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ขึ้นแล้วเชื่อมต่อแล้ว 5 ขีดเต็มเลยนะคะทุกคนเนี่ย ขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะคะ เนี่ยวิธีง่ายๆ โอเค สรุปง่ายๆนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่หา Wi-Fi ของเราไม่เจอ หา Hotspot ไม่เจอ ให้ทุกคนเนี่ยกดปิด Hotspot แล้วเปิดใหม่ แล้วก็กดออกจากหน้าต่างการเชื่อม Hotspot ในโน้ตบุ๊ก จากนั้นค่อยเข้ามาอีกทีค่ะ ในโน้ตบุ๊กก็ค่อยเข้ามาอีกที มันก็จะเห็น Wi-Fi ของเรานะคะ อย่างที่น้ำทำเมื่อสักครู่เลย นี่เจอแล้ว และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเชื่อม Wi-Fi ให้ติดแบบง่ายๆ ใครทำได้ลองเม้นต์กันดูนะคะ